สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้ยืนอยู่ที่น้ำตกคอนพะเพ็งนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งในภูมิภาคอินโดจีน สำหรับน้ำตกคอนพะเพ็งแห่งนี้นะคะ เป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่บนแก่งหินขนาดใหญ่ ขวางกั้นเส้นทางการไหลของแม่น้ำโขงทั้งสาย เดี๋ยวดิฉันจะพาท่านผู้ชมลงไปดูข้างล่างอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ น้ำตกคอนพะเพ็งแห่งนี้นะคะ มีความสูงถึง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ มีกระแสน้ำที่เชี่ยวกราด สำหรับน้ำตกคอนพะเพ็งได้รับฉายาว่าเป็นไนแองการาแห่งเอเชีย ตั้งอยู่ในแขวงจำปาสักประเทศลาว ห่างจากเมืองปากเซประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และนอกจากนี้นะคะ น้ำตกคอนพะเพ็งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อและสวยงามแห่งหนึ่งของประเทศลาวนะคะ โดยคำว่าคอนนะคะก็หมายถึงแก่งหรือเกาะนั่นเองค่ะ สำหรับคำว่าพระเพ็งก็หมายถึงพระจันทร์วันเพ็ญนะคะ เดี๋ยวไกด์จะพาเราเข้าไปชมน้ำตกนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ และนี่แหละค่ะคือมหานทีแห่งลุ่มน้ำโขงและเป็นมนต์เสน่ห์ของลาวใต้ หากท่านผู้ชมท่านใดมีโอกาสได้แวะมาเยี่ยมเยือน ก็อย่าลืมน้ำตกคอนพะเพ็งแห่งนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ น้ำตกคอนพะเพ็งยังเป็นสถานที่อาศัยของสัตว์น้ำหายากอีกหลายชนิดนะคะ เช่นปลาช่อนคอนพะเพ็ง หรือที่คนลาวเรียกว่าปลาค้อคอนพะเพ็งนะคะ ที่เป็นปลาที่พบได้ในแถบนี้เท่านั้นค่ะ และเป็นแหล่งอาศัยของปลาโลมาหัวบาตรนะคะ หรือที่คนลาวเรียกว่าปลาข่านะคะ และเป็นโลมาเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นนะคะ ที่สามารถอาศัยอยู่ในน้ำจืดได้ และน้ำตกคอนพะเพ็งแห่งนี้นะคะ ยังเป็นแหล่งกำเนิดของปลาบึก ซึ่งคนลาวเรียกว่าปลาหนังนะคะ และปลาบึกหรือปลาหนังนี้นะคะ ก็เป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ และหากท่านผู้ชมมาเยือนในช่วงหน้าฝนนะคะ สายน้ำที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงและไหลเชี่ยวกราดอย่างน่ากลัวนะคะ สำหรับช่วงที่ดิฉันได้เดินทางมาพบและสัมผัสกับมหานทีแห่งลุ่มน้ำโขงแห่งนี้นะคะ ก็เป็นช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ และถ้าหากท่านผู้ชมต้องการที่จะเห็นฟ้าสวยน้ำใสนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ไม่พลาดเลยค่ะ และถ้าหากท่านผู้ชมมาชมมหานทีแห่งลุ่มน้ำโขงในฤดูน้ำหลาก แม้แต่ที่ที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ เพราะว่าน้ำได้ท่วมขึ้นมาหมดแล้วค่ะ และน้ำตกคอนพะเพ็งแห่งนี้นะคะ ยังเป็นเป้าหมายสำคัญของการมาเยือนลาวใต้ในครั้งนี้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้ที่ลาวใต้ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะสำหรับน้ำตกเมื่อขึ้นไปที่ราบสูงบริเวณนะคะ ยังมีน้ำตกรอให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกมากมายค่ะ หลังจากที่ได้ชมความงามและสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของน้ำตกคอนพะเพ็งแห่งนี้อย่างเต็มอิ่มแล้วนะคะ เราจะกลับขึ้นไปที่ราบสูงบริเวณอีกครั้ง เพื่อไปชมความงามของน้ำตกตาดผาส้วม และหมู่บ้านชนเผ่าบาเจียง หากท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดสนใจ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ